นิทานเรื่องน้ำมูกเปลี่ยนสี นี่น้ำมูกเปลี่ยนสี น้ำมูกไหลออกมาสีเขียวๆเห็นไหม เห็นไหม อันนี้ มาดูกันข้างในนะ น้ำมูกเปลี่ยนสี เรื่องโดยมะเหมี่ยว ภาพโดยสแมว นี่ เขาใส่ชุดนักเรียน มีสะพายกระเป๋าด้วยนะครับ มาดูกัน ป๋องเข้าบ้านได้แล้วนะลูก เดี๋ยวไม่สบาย ต้องไปให้หมอฉีดยา เสียงแม่เอื้อมเรียกป๋องให้เข้าบ้าน นี่ดูสิไหนแม่ นี่แม่ นี่ป๋อง อันนี้คือ หมา ป๋องกำลังทำอะไรอยู่
กำลัง
ป๋องกำลังเล่นทรายอยู่ที่สนามทราย
ถ่ายรูป
เห็นไหม
ถ่ายรูป
นี่เล่นทรายกำลังก่อปราสาททรายอยู่เห็นไหม นี่แม่ก็เรียกป๋องให้ป๋องเข้าบ้าน เห็นไหม ช่วงค่ำหน้าหนาวอากาศเริ่มเย็น ป๋องรีบเข้าบ้านโดยเร็ว มาดูกันต่อ เช้าวันถัดมา นี่ต้องดูตรงนี้
โอ้อะไร
ไปโรงเรียนตามปกติ ฮัดเชย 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 ป๋องจามเสียงดัง จามทำเสียงยังไง ฮัด ฮัด นี่ ระหว่างทางไปโรงเรียนนี่ป๋องใส่ชุดอะไรอยู่
ใส่ชุดโรงเรียน
ใส่ชุดนักเรียนสะพายกระเป๋า เขากำลังจะไปไหนนี่
โรงเรียน
เขากำลังจะไปโรงเรียน ระหว่างทางก็ไปเจอไก่สองตัว ไก่มีสีอะไรบ้าง ดูซิ ไก่มีสีอะไรบ้าง
สีส้ม
สีส้ม ส
สีม่
ีม่วง
วง
สีฟ้า
ฟ้า
สีแดง โอ้ย นี่ไง นี่คืออะไร
เอาตรงนี้ตะเออเอาจุกตะเออ
เดี๋ยวเอาน้ำมูกก่อน วันนี้เอาน้ำมูกก่อน เดี๋ยวค่อยเอาตัวอื่น น้ำมูกสีเขียว สงสัยมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในร่างกายของป๋องเสียแล้ว เสียงเล็กๆเริ่มคุยกันโดยที่ป๋องไม่รู้ตัว เฮ้ ใครน่ะ น้ำมูกหรือเปล่า จมูกถามด้วยเสียงดัง ทำเป็นลืมไปได้ ฉันน้ำมูกเอง เยื่อบุในจมูกสร้างฉันออกมาเองนะ น้ำมูกตอกเสียง แหลมเล็กๆ นี่ไง นี่จมูก นี่น้ำมูก เนี่ยป๋องไม่สบาย อ๋อ นี่ไง ป๋อง ป๋องอยู่กับเพื่อนกี่คน ป๋องอยู่กับเพื่อนสองคนนะ ปกติตัวเธอสีใสทำหน้าที่สร้างความชุ่มชื้นให้กับรูจมูก วันนี้ทำไมตัวใหญ่ยาวยืดจัง ป๋องนะสิชอบไปเล่นข้างนอกหน้าหนาวก็ยังไม่ยอมใส่เสื้อกันหนาวฝุ่นควันเชื้อโรคปลิวเต็มไปหมดเลย ตอนกลางคืนก็ไม่ยอมห่มผ้าด้วย เยื่อบุจมูกเลยปล่อยฉันออกมาดักจับจะทันหรือเปล่าก็ไม่รู้น้ำมูกบ่น นี่ไงมีป๋องกับเพื่อน ป๋องใส่ชุดอะไรเนี่ย
ใส่ชุดอยู่บ้าน
ป๋องใส่ชุดอยู่บ้าน ใส่เสื้อแขนสั้นเลยส่วนเพื่อนๆเนี่ยใส่เสื้ออะไร ดูสิ
ใส่ชุดเสื้อกันหนาว
เพื่อนๆใส่เสื้อกันหนาวมีหมวกด้วยเห็นไหม
แต่ตอนนี้ไม่มีหมวก
คนนี้ไม่มีหมวกเดี๋ยวเขาก็จะไม่สบายใช่ไหม
เราต้องไม่สบายเหมือนกันเลยอะ
เขาไม่สบายเหมือนกันเลย
ไม่สบายเหมือนผมเลยเหรอ
ใช่แล้วไม่สบายเหมือนป๋องเลยมาดูต่อหน้าหนึ่ง คืนนั้นเองป๋องเริ่มตัวร้อนและจามบ่อย ตอนเช้าจมูกต้องตกใจเพราะน้ำมูกกลายเป็นสีเหลือง นี่ป๋องทำอะไรอยู่
ไม่ใช่เป็นสี
ต้องสีเหลืองก่อนถึงค่อยเป็นสีเขียวป๋องนอนไม่สบายกอดผ้าเห็นไหมป๋องเริ่มห่มผ้าแล้ว
ไม่ใช่น้ำมูกสีเขียว
อ๋อน้ำมูกสีเขียวด้วย อ้าว เม็ดเลือดขาวในร่างกายของป๋องกำลังต่อสู้กับเชื้อโรค ตัวฉันเลยเปลี่ยนเป็นสี ไปด้วยน้ำมูกให้คำตอบจมูก ป๋องต้องหยุดโรงเรียนแม่เอื้อมจะพาไปหาหมอป๋องร้องไห้ไม่อยากไปกลัวหมอฉีดยาดูป๋องทำหน้าสิ นี่แม่เอาอะไรมาให้
เอาโอนตินเอานม
เอาโอวัลตินกับนมมาให้ป๋องป๋องกำลังทำอะไรอยู่ ป๋องกำลัง
อาเต้า
กินข้าวอยู่ทำหน้าเศร้าด้วย กลัวไปหาหมอไหมนี่ ถ้าไม่สบายต้องไปทำยังไง
ตัว หาหมอ
หาหมอ จะได้หายใช่ไหม ไม่ต้องกลัวเลย วันต่อมาอาการป๋องก็ยังไม่ดีขึ้นน้ำมูกเริ่มมีสีเหลืองอมเขียวจมูกมองดูด้วยความเป็นห่วงเม็ดเลือดขาวกำลังต่อสู้สุดชีวิต เขาคงกินเชื้อโรคเข้าไปแล้วตายไปด้วยตัวฉันเลยมีสีเขียว น้ำมูกบอกจมูกให้คลายกังวลนี่ป๋องไม่สบายแล้วเห็นไหมดูหน้าสิ นี่แม่ป๋องเอาอะไรมาให้อีกแล้ว เอานมกับเอาข้าวมาให้ เห็นไหมแม่ป๋องเป็นห่วงมากเลยดูนี่กี่โมงแล้ว นี่เลข9เลข5แล้วเห็นไหม ตอนเช้าแล้วป๋องยังไม่ยอมตื่นเลย ในที่สุด
ตรงนี้บอกว่าอะไร
แม่เอื้อมก็พาไปหาหมอ คุณหมอใจดีไม่ฉีดยาเลยสักเข็มแถมยังให้ยาหวานๆมากินอีกด้วยยาหวานๆเรียกว่าอะไร
วิตามินซี
วิตามินซีอ้าวดูน้ำมูกสิ แย่จังมีสีน้ำตาลปนออกมาด้วยคุณหมอทำเสียงเข้มไหนคุณหมอ นี่คุณหมอ โอ้คุณหมอทำอะไรอยู่นี่ ถือไฟฉายทำยังไงอ้าปาก
สมผัก
ส่องปากส่องปากทำอะไร
สมฟันแล้วสมผัก แล้วสมยิ้ม
เขาจะดูอาการเราใช่ไหม จมูกโวยวายเสียงดังป๋องนะป๋อง ไม่น่าแคะจมูกจนเส้นเลือดฝอยแตกเลยเส้นเลือดฝอยแตกนี่เป็นยังไงเลือดออกจมูกใช่ไหม เขาเรียกว่าเลือดกำเดา คุณหมอสอนป๋องว่าต้องใส่หมวกกับเสื้อกันหนาวกินยาให้ครบและไม่แคะจมูกอีกนะ ตอนกลางคืนถ้าอากาศเย็นก็ต้องนอนห่มผ้าเป็นเด็กดีไม่ไปเที่ยววิ่งซุกซน ไม่นานอาการป๋องก็ดีขึ้นนี่แม่พาป๋องมาหาหมออีกรอบหนึ่ง นี่ เห็นไหม ยิ้มแย้มแล้วหายแล้ว เห็นไหมหายแล้วคุณหมอใจดี คุณหมอใจดี
ตายายอ่ะ
คุณหมอไม่ใจร้ายคุณหมอใจดีถ้าไม่สบายก็ต้องไปหาคุณหมอ นี่ เย่เย่ดีใจจังเลย ตัวฉันใสเหมือนเดิมแล้วฉันเธอและป๋องคงสบายตัวพร้อมๆกันน้ำมูกกับจมูกหัวเราะพร้อมกับ เสียงดังลั่นเห็นไหม ป๋องเพื่อนป๋อง อันนี้คือ หมาหมา เห็นไหมป๋องใส่เสื้อผ้าอบอุ่นแล้ว เพื่อนๆก็ใส่เสื้อกันหนาวใส่หมวก เล่นกันสนุกสนานเลย เด็กคนนี้ชื่อป๋อง และคนนี้เราจะให้เขาชื่ออะไรดีเพื่อนๆ เพื่อนป๋องชื่ออะไรดี มะม่วงดีไหม
ไม่ใช่
เอ๊ะไม่ชอบมะม่วง ชื่อมะนาวดีกว่าเอาไหม
ไม่ใช่
พ่อให้เขาชื่อมะนาวละกัน
ไม่เอา
นะแล้วเนี่ยตัวนี้ชื่ออะไร หมาชื่อว่า
ไม่
ฮีโร่ดีกว่า ฮีโร่นะ ส่วนคนนี้เป็นชื่ออะไรดี ชื่อป๋องหรือว่าชื่อปันปัน
เอ้ย ที่ผม
ชื่อป๋องอันนี้ชื่อ อะไรดี มะนาวโอเค จบ นี่ฮีโร่มาตรงนี้ด้วยฮีโร่
เอาตะ
สนุกไหม